มาคอยแก้ทางมันเหมือนกันเพราะว่าคามูระเราทำของไว้บาง ตัวมันก็จะไม่ถึกมากเวลาตายเกิดมาสวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวไค C6 และทีมกายภาพของเขานะครับ ต้องบอกว่าไคเนี่ยมันเป็นฮีโร่อเนกประสงค์นะครับมันสามารถลง arena ก็ได้นะครับไต่หอก็ดีสงครามชิงปราสาทก็โหดเหมือนกันครับสงครามกิลนี่ยิ่งเป็นตัวหลักแล้วแถมผมใช้ auto raid มังกรชั้น 11 ได้อีกด้วยครับ แถมมันยังปล่อยฟาร์ม ruby ในด่านฝันร้ายได้ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมใช้มันฟาร์มในด่านที่ 13 อยู่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักเจ้าไคกันก่อนครับไคเนี่ยเป็นตัวโจมตีสายกายภาพนะครับจัดว่าเป็นตัว damage หลักของทีมผมเลยก็ว่าได้ครับการตีธรรมดาของไคเนี่ยเขาก็จะทำความเสียหายกับศัตรูเดี่ยวนะครับจะสร้างความเสียหาย1ครั้ง 130% ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เมื่อโจมตีพื้นฐานของตนเองทำงาน2ครั้งนะครับจะโจมตีเพิ่มเติมสร้างความเสียหายเท่ากับ 130% ของพลังโจมตีกายภาพ1ครั้งนะครับและเมื่อเขาโจมตีเพิ่มเติมนะครับมันจะมีโอกาสขจัด buff นะครับ1ผลอัตรา 30% นะครับซึ่งการโจมตีที่เขาตีเบิ้ลเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเพ่งเล็งผู้ทรงพลังนะครับหมายความว่าเขาจะโจมตีคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดของอีกฝ่ายก่อนนั่นเองครับต่อมานะครับ skill หนึ่งของไคเนี่ยก็คือห่วงโซ่เหล็กกดขี่นะครับเป้าหมายคือศัตรู4คนนะครับความเสียหายไม่สนป้องกันนะครับ 72% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็ 10% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย2ฮิตนั่นเอง ซึ่งปริมาณความเสียหายจะเพิ่มขึ้นสูงสุด 50% นะครับตามสัดส่วน HP ของเป้าหมายที่เสียไปหมายความว่าถ้าเป้าหมายเสียเลือดไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งโดน damage แรงขึ้นเท่านั้นครับและจะจำกัดความเสียหายตามสัดส่วน HP ด้วยครับและทำ damage ได้เพียง 75% ของพลังโจมตีของผู้ไล่เท่านั้นและยังติดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือศัตรูเดี่ยวการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังนะครับก็คือศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนั่นเอง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 65% ของพลังโจมตีกายภาพด้วยซึ่ง skill เนี่ยครับเขาจะโจมตีแบบไม่สนป้องกันเป้าหมาย 40% นะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันเป็นตัว C6 แล้วการที่เป็น C6 นะครับเขาจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับทำให้ตีเจาะเกราะแรงมากๆเลยบวกกับยิ่งตีตัวที่มีเลือดเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นเท่านั้นครับและด้วยความสามารถพวกเนี่ยครับการตีเจาะเกราะการโจมตีศัตรู4คนการโจมตีศัตรูตาม HP เลือดครับมันจะทำให้เจ้าไคเนี่ยสามารถลงอีเวนต์อื่นๆได้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นสงครามปราสาทกิลนะครับหรือตี raid มังกรที่ตัวมันเนี่ยมีเกราะหนาๆก็ได้ครับซึ่งตัวมันเนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยครับต่อมานะครับ skill ที่2ที่ผมจะพูดถึงก็คือ skill หลุมศพแห่งโซ่ครับเป้าหมายคือศัตรู4คนเหมือนกันนะครับจะขจัด buff 2ผลนะครับอัตรา 100% สร้างความเสียหายทะลุทะลวงไม่สนพลังป้องกัน2ครั้งนะครับเท่ากับ 90% ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือศัตรูเดี่ยวครับการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังครับเขาก็จะโจมตี คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดของศัตรูก่อนนั่นเอง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 65% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับ แล้วเมื่อเราเป็น C6 นะครับเขาก็จะได้รับผลไม่สนป้องกันเพิ่มนะครับทำให้ตีเจาะเกราะเพิ่มขึ้นเป็น 40% ครับ และ passive ของเขานะครับสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเพิ่มอัตรา critical ครับ 27% นะครับ จะทำให้เราสามารถทำของอย่างอื่นเพิ่มได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่ามันมีอัตรา critical ที่สูงอยู่แล้วนะครับ และเมื่อต่อสู้นะครับ หากมีพันธมิตรสายโจมตี 3 คนขึ้นไปนะครับ ความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลนะครับ ต้องถูกโจมตีถึง 4 ครั้งนะครับ ถึงจะทำลายเกราะของเขาได้ครับ และหาก HP ของตนเองน้อยกว่า 70% นะครับ ความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลนะครับ ก็คือจะได้รับเกราะอีก 4 ครั้งนั่นเองทำให้เขามีเกราะที่หนามากๆครับ กว่าจะทำลายเกราะเขาได้ต้องใช้หลายฮิตเหมือนกัน ซึ่งมันจะทำงาน 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ เงื่อนไขคือต้องจัดวางสายโจมตี 3 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์คือศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ก็จะโดนการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังนะครับ จะทำให้ติด passive skill อื่นๆนะครับของ skill ตีพื้นฐานของ skill ท่า 1 ท่า 2 ครับ นี่ passive นี้ครับ ต่อมานะครับ เป้าหมายคือศัตรูทั้งหมดนะครับ เมื่อโจมตีทั้งหมดของตนเองทำงาน 2 ครั้ง จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนป้องกันเท่ากับ 32% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย 1 ครั้งนะครับจำกัดความเสียหายตามสัดส่วน HP แล้วก็ 100% ของพลังโจมตีของผู้ร่าย หมายความว่าเราจะโจมตีธรรมดาก็ได้ใช้ skill ก็ได้ครับ นับเป็น 2 ครั้ง เมื่อครบ 2 ครั้งแล้วครับ passive นี้จะทำงาน เป้าหมายคือศัตรูทุกตัวนะครับ และเขาจะสร้างความเสียหายแบบไม่สนป้องกัน 32% ของ HP ของเป้าหมายนะครับ หมายความว่ายิ่ง Max HP ของศัตรูมีเยอะนะครับ มันจะยิ่งทำความเสียหายที่รุนแรงขึ้นนะครับ และจำกัดสัดส่วนตาม 100%ของ damage ของเรานะครับ หมายความว่าเราจะต้องขยาย max พลังโจมตีของเราให้สูงขึ้นนะครับ มันก็จะได้ความเสียหายที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้คือ skill ที่อัปเกรดผลมาแล้วนะครับ และเมื่อเราปลด C2 นะครับ มันก็จะได้เกราะเพิ่มขึ้นมา 4 ครั้งนะครับ เมื่อเลือดตัวเองเหลือน้อยกว่า 70%ครับ นี่ครับคือ skill ของไคทั้งหมดครับ ซึ่งไคเนี่ยจัดว่าเป็นตัวหลักของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ไคในการลงทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะฟาร์ม ruby รายวันนะครับ หรือลงอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเลยครับ ผมใช้ไคแทบจะทุกอีเวนต์เลยก็ว่าได้ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมของไคกัน ไอเทมของไคที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นเซตคีนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นเซตจุดอ่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นเซต critical ก็ใส่ได้เหมือนกัน หรือจะเซตตีบอสก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าสู้กับคนนะครับผมคิดว่าเซตจุดอ่อนน่าจะโจมตีคนแรงที่สุดครับ แต่ว่าผมเอามาใช้แบบอเนกประสงค์ผมเลยใช้เซต critical เพราะว่าของที่ผมใช้ให้มันอ่ะ ผมจะใส่เป็นความเสียหาย critical ครับ เพราะว่าตัวของไคอ่ะมันมี critical อยู่แล้ว 18% นะครับ จากการที่เราอัพ C ให้มันแล้วก็ 27% นะครับจาก skill Passive ของมันครับ ทำให้เมื่อรวมกันแล้วอ่ะกับความสามารถติดตัวมาถึงอ่ะมันจะมีอัตรา critical อยู่ที่ 50% เลยครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องทำ critical เพิ่มครับพอเราไม่ต้องทำอัตรา critical ครับมันจะทำให้เราไปขยาย max damage โดยใส่ความเสียหาย critical แทนได้ถึง 2 ชิ้นเลยครับแล้วก็หาเป็นออฟรองเป็นอัตรา critical แทนได้ครับนี่ครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่มความเสียหาย critical ก็ได้เหมือนกันครับมันก็จะขยายความเสียหายของตนเองอ่ะแบบแรงขึ้นมากๆเลยครับเวลาตีพวกมังกรหรือเวลาที่เราฟาร์มแบบนี้ครับ ส่วนเสื้อนะครับผมจะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 28% แล้วก็หาออฟเป็นพลังโจมตี จุดอ่อนความเสียหาย critical อัตรา critical ได้หมดเลยครับ เสื้อผมจะใส่เป็นพลังโจมตีทั้ง 2 ชิ้นเลยครับอันนี้ก็เป็นอัตรา critical จุดอ่อนแล้วก็พลังโจมตีนะครับส่วนแหวนเนี่ยผมจะใส่เป็นแหวนเพิ่มโล่ให้มันนะครับ สำหรับใครนะครับผมแนะนำว่าแหวนที่จะใส่เนี่ยควรจะใส่เป็นแหวนเพิ่มโล่ให้มันนะครับหรือว่าจะใส่เป็นแหวนตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้ครับแต่แหวนที่ไม่ควรใส่เลยคือแหวนอมตะครับที่เป็นอมตะ2 turn เหมือน passive ของแทโอเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่แหวนอมตะครับ passive ของไคล์เนี่ยอาจจะไม่ทำงานครับ passive ที่ว่าก็คือ passive นี้ครับเมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า 70% นะครับความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผล 4 ครั้งนะครับที่บอกว่าอมตะไม่ทำงานเนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาเราไป PVP ครับแล้วไคล์เลือดเต็มเนี่ยมันมีโอกาสที่โดน1ฮิตตายจังหวะที่เกราะมันแตกได้ครับทีนี้พอมันโดน1ฮิตตายครับเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่มีผลนะครับดังนั้นถ้าเราจะให้เอฟเฟกต์นี้มีผลนะครับแหวนที่เราควรใส่เนี่ยควรจะเป็นแหวนที่มันเพิ่มเกราะนะครับก็คือเป็นแหวนแห่งอำนาจหรือว่าเป็นแหวนเกิดใหม่ก็ได้ครับ แต่แหวนอมตะไม่ควรใช้นะครับส่วน status ของผมนะครับพลังโจมตีกายภาพจะอยู่ที่ 4,001 นะครับพลังป้องกันอยู่ที่ 1,000 นะครับ HP อยู่ที่ 6,800 speed อันนี้ผมไม่ได้ทำมาเลยครับจริงๆถ้าเพื่อนๆสามารถทำ speed ได้นะครับมันก็จะเก่งกว่านี้ครับเพราะว่าในการ PVP เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ speed เหมือนกันครับอัตรา critical อยู่ที่ 65% ครับแต่ 65% ในที่เนี่ยมันยังไม่รวม stat อื่นๆของชุดนะครับ ถ้ารวม stat อื่นๆของชุดนะครับทั้งหมดของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 92% นะครับซึ่งค่อนข้างเพียงพอเลยครับสำหรับการ ลงด่านตีบอสตีคนทุกอย่างเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงเลยครับ 92% ทำให้แหวนเนี่ยผมสามารถใส่เป็นแหวนอย่างอื่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่แหวน critical ก็ได้ความเสียหาย critical เนี่ยผมทำมาอยู่ที่ 258% ครับถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยเวลาที่ทำ damage เนี่ยมันก็จะขยาย max damage ที่ทำขึ้นไปได้อีกพวก damage ตาม HP ครับส่วนอัตราจุดอ่อนนะผมทำมา 35% ซึ่งถ้าเกิดเราเอามันไปลงด่านต่างๆครับลงปราสาทลงสงครามตีปราสาทลงตีมังกรแบบนี้ครับมันสามารถเอาไป combo กับพวกบิสกิตได้ครับซึ่งมันจะเพิ่มอัตราจุดอ่อนเข้าไปอีกครับทำให้มันโจมตีติด critical จุดอ่อนค่อนข้างสูงเลยครับเพราะเวลาเพิ่มอัตราจุดอ่อนของบิสกิตไปเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ 90% ครับซึ่งอัตรา critical เราอยู่ที่ 92% อัตราโจมตีจุดอ่อนอยู่ที่ประมาณ 90% ครับทำให้ติดคีจุดอ่อนง่ายมากๆเลย แล้วเวลา damage มันออกมาเนี่ยมันก็จะสูงมากๆเลยครับ อัตราบล็อกอันนี้มีห้อยไว้ 20% นะครับ แต่บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ จะมีติดหรือไม่มีติดก็ได้ครับอันนี้ ถ้าจะให้แนะนำหลักๆที่ควรมีนะครับ ก็คือจะเป็นพลังโจมตีนะครับ ความเร็ว ความเสียหาย critical อัตรา critical ครับ อัตราจุดอ่อน อันนี้ครับคือปัจจัยหลักที่จำเป็นแต่อัตรา critical อ่ะเราจะหาง่ายหน่อยเพราะว่าเมื่อ C6 แล้วอ่ะพื้นฐานมันจะมา 50% แล้วครับ ได้จากชุดอีก 30% ก็เป็น 80% แล้วครับอาจจะหาอีกนิดหน่อยก็ได้ครับ มันก็จะค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเราไปใส่เซตจุดอ่อนนะครับ สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตีจุดอ่อนแรงขึ้นอีก 35% ครับ แต่สิ่งที่หายไปนะครับจะเป็นความเสียหาย critical ครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เซตจุดอ่อนนะครับอาวุธเนี่ยที่มันออฟความเสียหาย critical 2ชิ้นนะครับ อาจจะต้องเอาชิ้นหนึ่งนะครับไปห้อยอัตรา critical แทนนะครับ เพราะว่าอัตรา critical เนี่ยมันจะหายไปค่อนข้างเยอะครับ แต่ถามว่าถ้าความแรงอ่ะโดยส่วนตัวน่ะผมเชียร์เซตจุดอ่อนมากกว่าครับ เพราะว่าเซตจุดอ่อนมันสามารถ PVP กับผู้เล่นได้ด้วยครับ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมักใช้เซตบล็อกกันครับ พอผู้เล่นเขามีเซตบล็อกนะครับ จะทำให้การตีของเราอ่ะไม่ติดคีพอไม่ติดคีมันก็จะไม่รุนแรงครับ ทีนี้เราต้องใช้จุดอ่อนมาช่วยแทน แต่ว่าด้วยตอนเนี้ยของที่ผมทำอ่ะ ผมยังไม่สามารถหาเซตจุดอ่อนที่มันออฟดีได้เท่าเซตคีที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยผมเลือกใช้เซตคีอยู่นะ เอาละครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูประโยชน์ของมันกันบ้างนะสำหรับประโยชน์แรกของมันนะครับ ก็คือการตี arena นั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับ arena นะครับ ของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะผมจบที่อันดับ 4 นะครับ ส่วน rank ที่ได้ก็จะอยู่ rank Legend นะครับ ก็คือเป็น rank อันนี้ ส่วนแต้มก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,400 6,500 ประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมใช้กันบ้างครับ ทีมที่ผมใช้เนี่ยครับก็จะเป็นไคนะครับ แทโอ ไพคางุระนะครับ แล้วก็ไอรีนนะครับ และสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นตัวอีลีนนะครับ ซึ่งอีลีนเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้อีก 21%นะครับ แล้วก็จะมีศักยภาพเพิ่มด้วยครับ ศักยภาพเนี่ยผมพยายามหา Attack อยู่นะ แต่ว่ายังหาไม่เจอก็ใส่ HP ไปก่อน ส่วนการจอง skill ล่วงหน้านะ ผมจะให้ไอรีนออก skill ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นไคครับ แล้วก็คางุระนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็น random เอา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการต่อสู้ของ arena เนี่ยสำหรับเจ้าไคเป็นยังไงกันบ้างครับ
กว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมจงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ด้วยความที่ speed เราไม่ค่อยสูงนะครับ มันก็โดนออก skill ก่อน
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
และทีมนี้มันเป็นทีมเกิดครับ ค่อนข้างแพ้ทางเลย แต่ว่าเราก็มีคางุระนะครับ มาคอยแก้ทางมันเหมือนกัน เพราะว่าคางุระเราทำของไว้บาง ตัวมันก็จะไม่ถึกมาก เวลาตายเกิดใหม่เขาจะล้าง buff ที่ห้ามเกิดได้ ส่วนไคเนี่ยมันมีข้อดีคือมันตายยากครับ เพราะมันมีเกาะ มีทั้งเกาะทั้งแหวนนะ เพราะงั้นติด buff นี้ไปก็ไม่มีผลต่อใครนะ
เปลวไฟเอ๋ยตลกสิ้นดี
จะสังเกตว่าศัตรูของเราทุกคนเนี่ยแทบจะใช้ไคหมดเลยนะครับในแรงประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ
จะลงทันความชั่วร้าย
เพราะว่าตัวไคเนี่ยมันอเนกประสงค์มากๆครับไปได้ทุกที่แล้วก็เก่งมากๆเลย
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง ความยุติธรรม
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
และไค C6 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมใช้มันในการลง raid มังกรชั้น 11 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมีเซอินอยู่นะครับ แต่ว่าเซอินชั้น 11 เนี่ยมันผมไม่สามารถลงผ่านได้นะครับ แต่พอไค C6 ผมใช้ไคแทนเลยครับ แล้วก็ปรากฏว่าไคเนี่ยมันสามารถลง มังกรชั้น 11 แบบ auto ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
จ้า สำเร็จ จ๋า แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง ตายซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ลุยแล้วนะโอลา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 
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก 3 4 ตึ้งตึ้งตึ้งปั๊มปั๊มปั๊มจ้า
ที่นี่ หลุมศพของแก
จ๋า
เจอตัวแล้วอย่า ช่า เฮ้ย
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
จ๋า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ความโกรธของข้า ไปซะ ตายซะ
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
ต่อมานะครับประโยชน์ของไคล์ยังไม่หมดนะครับประโยชน์ของไคล์เนี่ยมันยังสามารถเอามาลงสงครามชิงปราสาทได้อีกด้วยครับซึ่งสงครามชิงปราสาทที่มันสามารถลงได้นะครับจะมีทั้งหมด3วันนะครับนั่นก็คือวันพฤหัสนะครับปราสาทมรณะนะครับ ซึ่งบอสที่เราจะเจอก็คือจะเป็นบอสเดลโลนนะครับและแต้มที่มันทำได้ก็ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันสามารถใช้ไคล์ลงได้เพราะว่า3ปราสาทเนี่ยมันใช้ตัวโจมตีกายภาพที่เป็น3เป้าหมายครับซึ่ง skill ของไคล์เนี่ยมันใช้เป็น4เป้าหมายพอมันเป็น4เป้าหมายหมายความว่ามันสามารถโจมตี3เป้าหมายได้เหมือนกันครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะกัน1กับ5เป้าหมายนะครับซึ่งไคล์อยู่นอกเงื่อนไขก็คือ4เป้าหมายสามารถตีบอสเข้าครับ3ปราสาทนี้ก็เลยลงได้และ หลายๆคนก็เอามาใช้เป็นตัวหลักด้วยครับนี่ครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3 อันดับ 5 อันดับ 4 ใช้ไคหมดเลยครับ เป็นตัวหลักในการโจมตีหมดเลย ต่อมาปราสาทที่ 2 ที่เขาใช้ไคในการลงกันนะครับ ก็คือจะเป็นวันศุกร์นะครับ ปราสาทมังกรโบราณนะครับ บอสก็คือเจฟ จะสังเกตว่าทุกๆคนเนี่ยก็ใช้ไคในการลงหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่ายังไงตัวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องปั้นเหมือนกันครับจำเป็นต้องปั้นจริงๆ แล้วก็วันเสาร์นะครับ จะเป็นปราสาทแห่งความหนาวเหน็บครับ บอสก็คือเป็นบอสสไปซ์ เนี่ยครับ บอสสไปซ์ เราลองดูสกอร์ก็ใช้ไคในการลงหมดเลยครับทุกคนเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้จำเป็นต้องปั้นมากๆเลยครับสำหรับการเล่น เพราะว่าตัวมันอเนกประสงค์เกินไป ผมยังมองว่ามันติด meta จนถึงเข้าขั้นที่ว่าโกงเกินไปด้วยซ้ำครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการตีปราสาทของไคกันบ้างครับ เป็นปราสาทของเดลโลนนะครับ ปราสาทมรณะที่วันพฤหัส
กฎของอัศวินเหลือด้วยนะ ที่นี่ กฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
ข้าจะนำทางไปสุสานให้เอง
ฮะส่งเสริมคุณธรรม
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อาฆาต
พายุเอ๋ย จงพัดไป ลูกไปซะ
ปิดทาง ความชั่วย่อมต้องชดใช้ ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
ไอ้ยา
อาฆาต
ยา
ไปซะ เฮีย
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง ยา เฮ้ย ยา
อย่า
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช
อ๋อ กิเลสดับศูนย์
อาฆาต
ลูกไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ความโกรธของข้า รับไปซะ ยมทูตเอ๋ยจงมาจุติ
อ๋อ ไอ้ยา
อาฆาต ความชั่วย่อมต้องชดใช้ มัด ลวงไส้
หรือแม้แต่การฟาร์ม ruby นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมฟาร์มอยู่ที่ชั้นฝันร้าย 13 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้ไคเป็นตัวหลักในการฟาร์มมาตั้งแต่ตัวมันมาแรก ๆ เลยครับ
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง ตายซะ พายุทมิฬเอ๋ย ข้า จะลงทันความชั่วร้าย จะลงทันความชั่วร้าย เหรอ
และนี่ก็คือฮีโร่ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ครับ เจ้าไคผู้ติดตามยามค่ำคืนนะครับฮีโร่ที่ผมคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องมีเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างโกงเกินไปแล้ว และสำหรับการแนะนำฮีโร่ไคผู้ติดตามยามค่ำคืนในวันนี้ครับ ก็ได้จบลงแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับ Seven Knights Rebirth สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ